สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทำงานมือนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นงานหนังฟอกฝาดแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบนี้ หรือว่าจะเป็นพวกเข็มขัดหนาๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นหนังอะไรที่มันเป็นหนาๆแบบนี้นะคะ พวกหนังฟอกฝาดต่างๆนะคะ วันนี้หนังฟอกฝาดคือหนังที่สามารถขึ้นรูปทรงดัดน้ำแบบนี้ได้นะคะ และขัดขอบให้เงาสวยแบบนี้ได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะทำให้ขอบเขาเงาสวยแบบนี้นะคะ หลักๆเนี่ยมีสองอย่างนะคะ ก็คือเป็นกำตัวนี้นะคะ สีใสนะคะ ใช้ทาลงไปบนขอบหนังแบบนี้นะคะ ใช้คู่กับไม้ขัดขอบตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะคะ ว่าใช้งานยังไงนะคะ มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ แล้วด้านแหลมๆตรงนี้เนี่ยเขาไว้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะนี่จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายและสำคัญมากนะคะสำหรับการทำงานมือค่ะ อันนี้นะคะคืออะไรก็คืออุปกรณ์ที่บอกไปนะคะ เรียกว่าไม้ขัดขอบค่ะ ไม้ขัดขอบของเรานะคะ จะมีไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ และไซส์เล็กแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ไม้ขัดขอบตัวนี้นะคะทำจากไม้เนื้อแข็งนะคะ ถามว่าไม้เนื้อแข็งอะดียังไงนะคะ หนึ่งคือมันจะมีความแน่นนะคะ ไม้เนื้อแข็งตัวนี้เนี่ยมันจะแน่นนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักนะคะ เวลาเราขัดขอบหรืออะไรเนี่ยมันจะให้น้ำหนักที่ดีนะคะ และมีความแน่นของไม้นะคะ เวลาขัดขอบเนี่ยหนังฟอกฝาดตัวนี้ก็จะทำให้ขัดขอบได้ง่ายนะคะ ขึ้นเงาสวยงามนะคะ อันนี้คือเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ สังเกตจากสีนะ ไม้ขัดขอบเนี่ยที่เคยเห็นในตลาดเนี่ยมันก็จะมีสองมันจะมีสองสีหลักๆแหละ อันนึงเนี่ยจะเป็นไม้สนจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ อันนั้นเนี่ยอาจจะน้ำหนักเบานิดนึง อาจจะให้น้ำหนักที่ไม่ดีเท่าไหร่เวลาขัดขอบนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานแต่มีราคาถูกกว่านะคะ ส่วนไม้เนื้อแข็งตัวนี้ค่ะจะมีสีออกดำๆน้ำตาลนะคะ ราคาเนี่ยจะสูงกว่าไม้สนนะ จะมีขัดขอบอ่าค่ะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครถามว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยไปเห็นเนี่ยว่าทำไมเนี่ยการขัดขอบเนี่ยทำไมหนังบางตัวเนี่ยมันสามารถทำให้ขึ้นเงาแบบนี้ได้ก็คือใช้ไม้ขัดขอบช่วยนะ เป็น ไม้ขัดขอบตัวนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นี่มีทั้งหมดสี่ช่องนะคะสี่ช่องแบบนี้ถามว่าใช้งานต่างกันยังไงนะคะ แต่ละช่องนี้ก็เหมาะกับความหนาของหนังที่ไม่เท่ากันนะคะทุกคนมันจะมีช่องใหญ่สุดแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใช้กับหนังที่หนามากๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นหนังเข็มขัดอันนี้นะคะ เป็นหนังฟอกฝาดนะคะ ไม้ขัดขอบตัวนี้เหมาะกับการใช้งานหนังฟอกฝาดเท่านั้นนะคะ โดยใช้คู่กับแว็กซ์และกำนะคะ ที่เหมาะกับ การขัดขอบหนังฟอกฝาดเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นตัวไม้ขัดขอบเนี่ยช่องหนาแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะใช้กับหนังที่หนาหน่อยสังเกตว่าอันนี้หนาสี่มิลเลย เป็นเข็มขัดหนาสี่มิลนะคะ เราก็จะเอากำนะคะ หรือว่าแว็กซ์นะคะ ถ้าเป็นกำเราก็เปิดกระปุกมาปุ๊บมันจะเป็นใสๆใช่ไหมคะ เราก็ทา เอากำนะคะ ตัวนี้นะคะ ทาลงไปบนขอบตรงนี้นะคะ ทาทาทารอแห้งสักพักนะคะ แล้วเราก็เอาช่องใหญ่สุดนะคะ เพราะหนังมันหนานะ ขัดลงไปได้เลย นะคะ อันนี้คือใช้ช่องหนาสุดนะ หรือว่าถ้าเป็นหนังบางลงมาหน่อยนะคะ อย่างเช่นเป็นกระเป๋าตังอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเขาบางมาหน่อยนะคะ เราก็อาจจะใช้ช่องเบอร์สองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทากำนะ หรือว่าใช้แว็กซ์ก็ได้นะคะ แว็กซ์ตัวนี้นะคะ ขัดลงไป นี่ทาอย่างนี้ แล้วเราก็ขัด เอาแว็กซ์ใช้แว็กซ์ก็ได้ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องแต่ละช่องเนี่ยก็คือใช้ความหนาหนังต่างกันนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ของไม้ขัดขอบนะคะ เขาจะมีปลายที่แหลมแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถามว่าปลายตัวนี้ใช้ทำอะไรนะ เออใช้สองแบบ คือหนึ่งคือเอาไว้แบบว่าจุ่มกับกำอย่างนี้ จุ่มกำมาแล้วก็ทา ปึ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขัด ตึ๊ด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 อย่างนี้นะคะ เนี่ย และ ฝั่งนี้นะ อีกอันนึงคือสมมติว่าข้อดีของหนังฟอกฝาดเนี่ย หนังฟอกฝาดมันจะสามารถดัดน้ำขึ้นรูปทรงแบบนี้ได้ เป็นโค้งๆแบบนี้ได้นะคะ ตัวแหลมๆเนี้ยสามารถที่จะทำให้มันโค้งแบบนี้ค่ะ เอาเข้ามุมนะคะ เอาเข้ามุมตรงนี้เลย เอาไว้ขูดนะคะ เนี่ยเข้ามุมแบบเนี้ย เนี่ยขึ้นรูปเนี่ยเอาไว้เข้าโค้งมุมแบบนี้ได้เลย เจ๋งมากเลยตัวเนี้ย เนี่ย หรือถ้ามันยังเล็กไม่พอชิ้นงานเราเล็กมาก เล็กมากๆเลย อย่างเช่นอันนี้เป็นที่เคสใส่ iPad นะทุกคน อันนี้เป็นเคสใส่ iPad สมมติงานมันเล็กมากๆ เราก็มีอีกไซส์หนึ่งนะคะ เป็นไม้ขัดขอบไซส์เล็กค่ะ นี่ ไม้ขอบไซส์เล็กนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีหนึ่ง สอง สี่ช่องเหมือนกันให้ดูนะ สี่ช่องเนี่ยเหมาะสำหรับความหนาที่ต่างๆกันไปนะคะ ถ้าหนาหน่อยเราจับถนัดมือหน่อย อ่ะเราชอบใช้งานเล็ก อย่างนี้ก็ได้ หรือเราใช้กับงานชิ้นเล็กแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเคส iPad อย่างนี้นะคะ แล้วก็ขัดไป เออ เคส AirPods นี่ นี่ เราก็ใช้อย่างนี้ นี่ อันนี้คือเล็กใช้งานง่าย และตัวเล็กก็จะมีด้านแหลมด้วย นี่ เอาไว้เข้ามุมเล็กมาก เล็กจิ๋วจับถนัดมือเหมือนดินสอเลย อย่างนี้นะ เอาไว้เข้ามุมดัดน้ำขึ้นรูปทรง อะไรแบบเนี้ย เนี่ย เอาไว้เข้ามุมแบบเนี้ยตามมุม เนี่ย ตามมุมให้ดัดให้มันโค้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะ ที่จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับคนทำงานมือนะคะ หรือว่า handcraft นะคะ
เมื่อวานที่ถ่ายไปนะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแนะนำอุปกรณ์นะคะ เป็นหนึ่งไอเทมที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนทำงานหนังนะคะ แต่ว่าลืมปิดคลิปค่ะทุกคน <laughs> ยังไงก็ปิดคลิปแบบ อีกวันหนึ่งแล้วกันเนอะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะฝากติดตามช่อง YouTube ของ Vivat Leather ด้วยนะคะ เราก็จะมีคลิปต่อๆไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหนังแท้นะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ บาย